สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไปเริ่มกันแต่ละราศีกันเลยนะคะ การพยากรณ์แบบแนวพูดคุยสบายๆ คุณสามารถจะทำกิจกรรมอะไรของคุณทำไปได้เลยค่ะ ส่วนการพยากรณ์ก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ฟังได้ใจฟูนะคะ เรามาเข้าสู่ในกลุ่มเกณฑ์ราศีตุลกันแล้วนะคะ กับเรื่องราวความรักค่ะ ชาวราศีตุลและกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีตุลฟังไปพร้อมๆกันกับเรื่องราวความรัก คนโสดดวงรายเดือนตุลาคม กับผู้ทำนายวาสนา Amazing Tarot นะคะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะบอก3ราศีที่เป็นเกณฑ์รักเก่า ใครรอรุ้นอยู่บ้างคะ นึกราศีแฟนคนให้ได้นะ และรักใหม่มี6ราศีไฉไลรอคุณอยู่ค่ะเขาจะมาไม้ไหนเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ เปิดใจกว้างๆสบายๆค่ะ เรามาฟังในเรื่องราวของแกนกลางดวงของคุณกันดีกว่า ในตำแหน่งของดวงความรักของคุณในคลิปนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะ พลังงานของคุณมีเกณฑ์วกวนเป็นรักเก่า มีเกณฑ์ของพลังงานที่อยากจะเชื่อมโยงกับรักเก่าค่อนข้างเด่นชัด และอยากให้รักเก่ากลับมา อยากให้ทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นนะคะ จะด้วยการทะเลาะเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณมองว่าณวันนั้นที่เราเลิกกัน เรายังเด็กอยู่อ่อนด้อยในเรื่องของวุฒิภาวะบ้างแหละ อาจจะขาดสติไร้เหตุผลบ้าง หรืออาจจะดูเด็กเกินไปไม่มีเหตุผล แต่คุณอยากให้ความรักนั้นกลับมา บางคนจะเข้าเกณฑ์รักเก่าที่เป็นรักในช่วง Puppy Love รักแรก หรือว่ารักสมัยเรียน อยากให้เขากลับมา บางคนก็รู้สึกว่าในวันที่เราทะเลาะกันเลิกกันมันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง คุณอยากให้เขากลับมา และบางคนก็มองว่าณตอนนั้น ความรักที่ไปไม่ได้อาจจะนอกใจก็ตามหรือผิดใจกันก็ตามหรือไม่เข้าใจอะไรกันก็ตามต่อให้มีความผิดฐานรุนแรงในเรื่องของการเลิกกันคุณก็อาจจะมองว่าพอเวลาผ่านไปพลังงานของความขุ่นเคืองใจอะเนาะมันก็น้อยลงคุณจึงมีความรู้สึกว่า อยากให้เขาคนนั้นกลับมาอะความโกรธมันก็พังไปตามกาลเวลาเนาะกลายเป็นความรู้สึกอยากให้เขากลับมามีความคิดถึง3ราศีเด่นๆในเกณฑ์รักเก่าของคุณนะคะเป็นพลังงานของราศีมีนค่ะ ราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎ3ราศีนี้มีอิทธิพลค่อนข้างมากในคลิปนี้คุณอาจจะรอ3ราศีนี้อยู่และ3ราศีนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานที่จะกลับมานะคะในช่วงของเดือนนี้ จริงๆแล้วใจคุณกับใจเขาตรงกันคุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณในช่วงเวลาหนึ่งเราอาจจะเด็กเกินไปหรือเอาจะเขาเรียกว่าบางทีเราก็เข้าใจกันหรือใช้อารมณ์กันเกินไปหรือว่าเขาดูไม่ซื่อสัตย์อะไรก็ตามอะจิปาถะในการเลิกกันแต่คุณอยากมีวันที่สดใสกันกับความสัมพันธ์เก่าอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณทั้งคู่จะมีเกณฑ์กลับมาในรอบนี้ก็คือกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความมั่นคงมากขึ้นมีความชัดเจนนะคะกลับมาสัญญาใจกันอีกครั้งกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งและในคืนข้ามปีนะคุณก็อยากมีเขาเขาก็อยากมีคุณค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นอุปสรรคของความรักของคู่ของคุณนะคะมันก็คือความมั่นคงในด้านของฐานทรัพย์นะคะอาจจะเพราะว่า เขาอาจจะยังเรียนอยู่หรือเขาอาจจะทำงานไกล หรือว่าเขาอาจจะยังอยู่ต่างประเทศมันจึงเป็นเหตุและผลนะคะของเขาเรียกว่ามันเป็น ปัจจัยสำคัญเนาะในเรื่องของการที่จะมีชีวิตคู่ให้เกิดความมั่นคงมันก็ต้องมีความพร้อมหลายๆอย่างความรักอย่างเดียวกัดก้อนเกลือกินไม่ได้ดังนั้นคู่ของคุณเนี่ยอาจจะกลับมาสัญญากันใหม่กลับมารักกันใหม่และกลับมาเริ่มต้นสร้างความมั่นคงกันใหม่จะค่อนข้างเด่นชัดที่สุดแสดงว่าคุณกับเขาอาจจะต้องมาอยู่ในเวทีมาอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องมานั่งสร้างเนื้อสร้างตัวไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสที่ดีค่ะนะคะในรอบนี้บางดวงชะตาอาจจะมีความพร้อมมาคุณมีความพร้อมมาแล้วมาเจอกันมาสร้างไปด้วยกันหรือ คุณทั้งคู่อาจจะยังไม่มีความพร้อมในความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานหรือการเงินแต่คุณทั้งคู่จะกลับมาสร้างมันขึ้นมาใหม่ไปพร้อมๆกันเป็นไปได้หมดดังนั้นอิทธิพลรักเก่ายังคงมีเกณฑ์กลับมาเราไม่สนแล้วนะคะว่าเลิกกันด้วย เรื่องใดๆร้ายแรงแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่าเราแพ้ใจเราคิดถึงเขาและเราอยากได้เขากลับคืนมาซึ่งเขาก็เป็นเหมือนคุณค่ะก็เป็นกำลังใจให้ดีใจด้วยนะคะคุณได้เป็นเกณฑ์รักเก่ามีเกณฑ์สมพงษ์ดวงโดยเฉพาะราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎจะกลับมาในรอบนี้เป็นความรักที่มั่นคงสร้างไปด้วยกันและเป็นความรักที่จะให้โอกาสกันใหม่และเป็นถึงเขาเรียกว่าถึงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณในการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เป็นกำลังใจให้นะคะปรารถนาให้คู่ของคุณเขาเรียกว่าเข้ากันได้มากๆแล้วก็เป็นความรักที่ดีนะคะไปต่อค่ะ โอ้โห ผู้ทำนายหนูอยากได้รักใหม่หนูไม่เอารักเก่าแล้วแหละหนูไม่รอแหละหนูอยากได้แบบครบนะครบมาเลยถามว่าเกณฑ์รักใหม่6ราศีเด่นๆนะคะคือราศีอะไรประกอบไปด้วยนะคะคนที่อยู่ในตำแหน่งราศีมีนค่ะราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู6ราศีนี้เป็นเกณฑ์รักใหม่ของคุณและถ้าสังเกตให้ดีเกณฑ์รักใหม่ของคุณราศีซ้อนทับกับรักเก่าเป็นไปได้ค่ะว่า คน ผู้คุณที่กำลังฟังคลิปอยู่นะคะเป็นเจ้าของคลิปนี้คุณอาจจะเจอในจังหวะที่รักเก่าก็กลับมารักใหม่ก็กลับมาแล้วสุดท้ายคุณอาจจะเลือกรักเก่า หรือถ้าใครเจอแค่รักเก่าอย่างเดียวก็อาจจะสมพงษ์ดวงกันไปเลยโดยไม่ต้องมาลำบากใจว่าจะต้องเลือกใคร แต่ถ้าถามว่าในเกณฑ์รักใหม่เนี่ย มันเป็นเส้นทางสองใจค่ะที่คุณจะต้องตัดสินใจเชื่อว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่รักเก่ารักใหม่อาจจะส่งสัญญาหรือสื่อสารมาคุยกับคุณซึ่งอาจจะคุยแล้วอยู่แล้วหรืออาจจะกำลังกลับมาคุยในอนาคตและรักใหม่ก็เข้ามาพอดีนะคะรักใหม่เป็นอะไรที่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็นยังไงแต่คุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นคุณรู้สึกคุณสดชื่นสดใส และคุณยอมรับในรักใหม่แต่รักใหม่ก็เหมือนกันค่ะดวงของคุณแสวงหาความมั่นคงทั้งสองแบบทั้งเก่าและใหม่ดังนั้นดวงของคุณนะคะสิ่งที่เป็นอุปสรรคของความรักก็คือความมั่นคงในความพร้อมของทั้งสองฝ่าย และก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้และสร้างเพราะว่าคุณใหม่ทั้งคู่คุณเป็นคนใหม่เขาเป็นคนใหม่ดังนั้นเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรต่างๆนานายังเป็นเรื่องที่เราจะต้องแกะปริศนาไปทีละเปาะอ๋อเขาทำงานแบบนี้เขาเป็นคนแบบนี้แต่เวลาที่คุณจะแกะปริศนาในชีวิตของใครสักคนที่ก้าวมาในดวงชะตาของคุณน่ะ มันก็หมายถึงการตัดสินใจคบไงทีนี้คุณค่อนข้างชั่งใจเพราะว่าถ้ารักเก่ามาด้วยรักใหม่มาด้วยคุณค่อนข้างชั่งใจ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือความมั่นคงที่จะต้องสร้างไปด้วยกันหรือเขามั่นคงมาหรือคุณมั่นคงมาหรือว่ามั่นคงทั้งคู่นี่คือสิ่งสำคัญแสดงว่าดวงของคุณความพร้อมคืออุปสรรคสำคัญในความรักนี้ และก็อาจจะเป็นคำตอบหลักว่าคุณจะเลือกใคร ยกตัวอย่างเช่นรักเก่าของคุณ ไม่มีความพร้อมในด้านฐานทรัพย์การเงินที่ดีโอ้หนี้สินรุงรังกลับมาแต่รักใหม่นี่โอ้โหหน้าที่การงานดีแต่เรายังไม่รู้เรื่องหนี้สินสักเท่าไหร่คุณก็อาจจะตัดสินใจเรื่องความมั่นคงว่าหน้าที่การงานเขาดีนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เป็น keyword สำคัญเพราะว่าชาวราศีตุลน่ะ จากเนี้ยไปอ่ะความรักก็ปรารถนาเนาะอยากได้ความรักแต่ไม่ได้ต้องการต้องแบกรับหรือต้องมารับภาระร่วม คุณไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นคุณไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์คุณมองว่า ฉันไม่เบียดคุณหรอกคุณก็ไม่ควรมาเบียดเบียนฉันเราจะได้รักกันแบบโปร่งใสรักกันแบบแฟร์และยุติธรรม แต่ถ้าคบกันไปแล้วรักกันมากอ่ะไอ้เรื่องการช่วยเหลือกันมันก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าระหว่างเรียนรู้แล้วมานั่งต้องมานั่งช่วยเหลือชาวราศีตุลจะตัดทิ้งตั้งแต่วินาทีนั้นเลยว่าโอ้อย่างนี้ไม่เอานะคะรอบนี้นะคะเหงาใช่อยากมีความรักก็ใช่แต่ ถ้าฐานการเงินไม่ดีขอคิดดูก่อน คุณถึงชั่งใจทั้งหมดถ้าระหว่างเนี้ยชาวราศีตุลอย่างพวกคุณเนี่ยที่ฟังคลิปนี้อยู่เก่าก็มานะรักเก่าก็มารักใหม่ก็มาคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครแต่คุณจะเรียนรู้และพูดคุยกับเขาทั้งสองคนจะบอกว่าจับปลาสองมือไหมก็คุณยังไม่ได้เลือกไง เพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ จนกว่าคุณจะตัดสินใจคบใครเป็นคนๆนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ทีนี้ถ้าถามว่ารักใหม่เนี่ย มีความเป็นไปได้ไหมที่ความมั่นคงเขาจะดีมองว่าหน้าที่การงานเขาดีค่ะ แต่ว่าการเงินเขาเป็นคนที่หน้าที่การงานดีและเป็นนักลงทุน เป็น นักลงทุนเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้รักใหม่ของคุณต้องแสวงหาช่องทางการสร้างรายได้ตลอดดังนั้นการเงินของเขาจะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอด มันจึงเป็นลักษณะของการลงทุนที่อยู่ต่อเนื่องตลอดเวลาและเขามักจะเก็บเป็นความลับ ดังนั้นนะคะความรักใหม่เป็นอะไรที่ ภาพรวมโปรไฟล์ดูดีมากๆแต่เรื่องการเงินเป็นปริศนาค่ะการงานเขาดีค่ะนะคะถ้าคุณคบใครสักคนอาจจะต้องโอ้ยอยู่ดีๆไปคบเขาบอกคุณรวยหรือเปล่าเปล่ามันคุณอยู่ที่การคุยกันนี่แหละค่ะ คุณไม่เขาเรียกว่าคุณก็ไม่ได้แบบสายให้ใครหลอกง่ายๆนะ พวกคุณอะราศีตุลก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครมาหลอกง่ายๆดังนั้น keyword เนี้ยคือปัจจัยหลักในการเลือกของคุณเลยล่ะค่ะนะคะทีนี้ถามว่ารักใหม่มีเกณฑ์สมหวังไหมมันอยู่ที่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกค่ะเพราะว่านี่มันเกณฑ์ราศีแต่เชื่อว่านะคะคุณจะอยู่ในช่วงของการชั่งใจมากกว่าที่จะเลือกใครสักคนและจังหวะดวงของคุณเป็นจังหวะเนื้อหอมด้วยก็ย่อมมีความรักเข้ามาบางคนอาจจะเนื้อหอมมากถึงเข้ามาอาจจะเกิน2คนด้วยซ้ำไปเอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามค่อยๆคิดเดือนตุลานี้ยังเป็นเดือนตุลาที่พวกคุณน่ะชาวราศีตุลน่ะยังไม่มีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกใคร แต่จะขอดูไปเรื่อยๆศึกษาให้มันอย่างลึกจริงๆว่าเขาคนนั้น เป็นคนที่ มีความพร้อมจริงๆใช่ไหมเราไม่ต้องไปแบกภาระอะไรใช่ไหมความรักบังตาเราไม่ได้นะเพราะคุณมองทุกอย่างเป็นความแบบชัดเจนของโลกใบเนี้ยไม่ใช่โลกสวย ดังนั้นเดือนนี้ของพวกคุณคือความนิ่ง การสืบเสาะการเช็คประวัติการพูดคุยการเรียนรู้และยังไม่มีเกณฑ์ฟันธงเลือกใคร เป็นช่วงของการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะ บางคนมาฟังถึงขนาดนี้แบบโอ๊ยหนูไม่มีเข้ามาเลยเอาไปค่ะสีที่เสริมราศีของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะสีที่ใส่แล้วโดดเด่นคนเห็นคนรักเอ็นดูรักใคร่เสริมเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามต่อบุคคลที่เขามองมาคือสีเฉดเขียวทั้งหมดกับสีเฉดส้มและสีเฉดน้ำตาล3สี3เฉดนี้เป็นสีที่สร้างออร่าให้กับคุณลองไปปรับใช้กับเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะส่วนการไปขอพรความรักแล้วแต่พวกคุณได้เลยค่ะชอบที่ไหนก็ไปขอที่นั่นขอกันตามกระแสก็แล้วแต่เอาที่คุณสบายใจค่ะนะคะแต่สีมงคลเนี่ยสีที่เสริมสง่าราศีอันนี้แนะนำนะคะอาจจะทำให้เกิดออร่าและแจ่มใสขึ้นด้วยนะคะทีนี้ถ้าถามว่า เรามาเปลี่ยนภาพลักษณ์การแต่งตัวไม่จำเป็นหรอกค่ะเอาแค่สีก็ดึงดูดแล้วนะคะมีความสวยงามแล้วนะคะอย่าทำหน้านิ้วคิ้วขมวดให้เหมือนคนที่มีความสุขแล้วก็ขอบคุณทุกวันน่ะที่เราได้แบบโอ้ยลมหายใจแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสายตายังดีสมองยังจดจำได้อันนี้คือความสุขที่สุดของพวกคุณแล้วดังนั้นนะคะ มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะส่วนใครมีเรื่องราวความรักอยากดูแบบเจาะลึกนะคะไปดูที่แรนดอมค่ะหัวข้อที่เป็นหัวข้อปัญหาแห่งรักแล้วคุณเลือกให้ตรงราศีนะคะแล้วในคลิปก็จะมีเรื่องการส่องใจคนรักราศีของเขาก็จะปรากฏขึ้นด้วยนะคะฝากติดตามช่องเอาไว้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณผู้ที่ใจดีเอ็นดูแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่าน ถ้าโสดอยู่ก็ให้พบความรักก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ